นิวรณ์ธรรม5ประการ กับการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ธรรมบรรยายโดยท่านพระอาจารย์พระครูปลัดสุวัฒนวิเทศพุทธิคุณ พระอาจารย์จักรทิพย์อภิญาโณ
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สองข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สามข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ขอความร่มเย็นเป็นสุขบังเกิดมีแก่คณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกรูปทุกท่าน ในโอกาสนี้ก็จะได้น้อมนำพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันมีเนื้อหาใจความ ในเรื่องของนิวรณ์ 5 ประการที่เป็นอุปสรรคเครื่องขัดขวาง ต่อการปฏิบัติเจริญพระกรรมฐานของทุกท่าน โดยปกติแล้วผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายอย่างตั้งแต่การพิจารณาตัดละซึ่งปริโภท10 ประการ ถึงแม้ว่าเข้ามาสู่กระบวนการของการปฏิบัติแล้วก็ยังมีสิ่งที่กีดขวางการปฏิบัติอยู่ นั่นก็คือนิวรณ์ทั้งหลาย 5 ประการ นิวรณ์ธรรมเนี่ยเป็นธรรมฝ่ายอกุศล เป็นธรรมที่ ปิดกั้นแล้วก็เป็นเครื่องกั้นจิตไม่ให้เราได้บรรลุอย่างคุณงามความดี ไม่ได้บรรลุในสมาธิสมาบัติวิชาปฏิสัมภิทาอภิญญาตลอดจนถึงอริยมรรคอริยผล เรียกว่าเป็นเครื่องกั้น เป็นเครื่องขวาง ทำให้เราไม่สามารถพัฒนาหรือว่าเจริญพระกรรมฐานให้ก้าวหน้าต่อไปได้ นิวรธรรม ถ้าท่านทั้งหลายเคยได้ยินก็จะทราบดีว่า เป็นสิ่งที่ปรากฏ ทั้งโดยปกติหมายถึงว่า แม้เราไม่ได้เข้ามาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน นิวรณธรรมก็สามารถเกิดขึ้นได้ แต่พอเราเข้ามาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน นิวรธรรมก็ชัดเจนยิ่งขึ้น จากปกติที่ชัดอยู่แล้ว เมื่อมาปฏิบัติพระกรรมฐาน ก็จะชัดเจนในจิตยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าจิตของเรา สงบขึ้นและละเอียดขึ้น ฉะนั้นนิวรธรรม 5 ประการ ที่กระผมอาตมาภาพจะได้กล่าวต่อไปนี้ ก็ถือว่าเป็นเครื่องกระตุ้นจิตกระตุ้นใจให้ท่านทั้งหลายได้วางแผนรับมือ เวลา นิวรธรรมทั้งหลายเหล่านี้ปรากฏขึ้น ท่านทั้งหลายก็จะได้ รู้ทางหนีทีไล่ หรือแม้กระทั่งวิธีการกำจัดให้นิวรธรรมทั้งหลายนี้ดับสิ้นไป และให้การเจริญพระกรรมฐานนั้นก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป กามฉันทะนิวรณ์ กามฉันทะนิวรณ์เนี่ย เป็นสิ่งที่น่าจะใกล้ตัวที่สุดแล้วนะ เพราะอาศัยว่าความรักอาศัยเพราะว่า ความปรารถนาในจิตใจของเรา อย่างเช่นเราพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ในสัมผัสทั้งหลาย แม้กระทั่งในธรรมที่ปรากฏ ธรรมที่เรารู้สึกว่าเป็นอิทธารมณ์คือพึงพอใจ คือสิ่งที่เราใคร่ปรารถนาพอใจที่ชอบมันมีความใคร่มีความพอใจในความสุข ชอบในความสบาย ชอบในความวางเฉย หรือแม้กระทั่งว่า มีความคิด พอใจในสิ่งที่ตนเองนั้นคิดฟุ้งซ่านขึ้นมา พอใจในสิ่งนั้น ก็จัดเข้าเป็นกามฉันทะนิวรณ์ ถ้าโดยปกติชีวิตทั่วไป ก็คือเหมือนคนคนหนึ่งที่พอใจในการทำงาน พอใจในการพูดคุยคลุกคลีกับหมู่คณะ ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติ บางท่านก็พอใจ ที่อยากจะสนทนา พอใจที่จะได้มีโอกาส ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เพราะรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยว หรือว่า ไม่ได้รู้สึกว่าตัวคนเดียว ถ้าเกิดว่าเราท่านทั้งหลายพิจารณา เวลาเราเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อย่างเช่นว่าเรานั่งไปแล้วเนี่ย นิมิตภาพเห็นเป็นกระแสน้ำก็ดี เห็นเป็นพระพุทธรูปก็ดี เป็นเจดีย์ก็ดี หรือแม้กระทั่งเราเห็นนรก เห็นสรรพสัตว์ทั้งหลาย เห็นสัตว์นรก เห็นคนที่เรานึกถึง อย่างเช่นบิดามารดาเป็นต้นในขณะที่เจริญพระกรรมฐาน เราก็เข้าใจว่า เรานั้น มีบุญ ปฏิบัติกรรมฐานแล้วเกิดความวิเศษขึ้นมา จึงมีความพอใจที่ได้พบได้เห็น เห็นครูบาอาจารย์ เห็นพระพุทธเจ้าเป็นต้น มีความใคร่ความปรารถนาพอใจในนิมิตที่ปรากฏขึ้น อย่างนี้ก็จัดเป็น กามฉันทะนิวรณ์ บางครั้งเนี่ย เรามีราคะชัด เรามีความใคร่ชัด ตัวราคะนี้ก็เปรียบเสมือนไฟที่คอยเผาผลาญรูปนามให้ไหม้เกรียมพินาศอยู่ เมื่อเหตุปัจจัยถูกตัดรอนคือสติเนี่ย เราไม่สามารถไปกำหนดจิตที่ถูกกามฉันทะเข้าครอบงำได้ ก็จะเกิดความดิ้นรนกระเสือกกระสน เปรียบเหมือนสุนัขบ้าที่เต็มไปด้วยความดุร้าย ทำให้จิตใจเนี่ยใฝ่หาแต่รูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสต่างๆที่ปรากฏ นึกถึงแต่รสกามคุณที่ตัวเองเนี่ยเคยสัมผัส จนเป็นเหตุ ที่ทำให้บางท่านเนี่ยก็นอกรีดนอกรอยในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางครั้งถึงขั้นทำให้เราท่านทั้งหลายขาดหิริ ความละอายใจ โอตัปปะความเกรงกลัว ขาดการยับยั้งชั่งใจ ขาดความเข้มแข็ง ทำให้ใจของเราเนี่ยตกอยู่ใต้อำนาจของราคะ ทำให้ใจของเราเนี่ยวุ่นวายไปตามกระแสโลก เพราะว่าเราเนี่ยยินดีในกามคุณทั้งหลาย เหมือนกับ เราเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่ง สุนัขนั้นเนี่ยโดยปกติเนี่ยมีความชอบคือกระดูก แต่กระดูกเนี่ยอย่างที่เราทราบกัน กระดูกนั้นเนื้ออาจจะมีแต่มีน้อย แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มี สุนัขก็ไปแทะกัดกินอร่อยชอบใจ เข้าใจนะว่าตัวเองเนี่ยต้องการของอร่อย แต่ที่ไหนได้ ต้องกลืนกินน้ำลายตัวเองฉันใด ท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติตน แล้วประพฤติ เป็นผู้บริโภคซึ่งกามทั้งหลาย ก็เปรียบเสมือนสุนัขที่มีความอร่อยในรสคือกิเลส ฉันนั้นเหมือนกัน อันนี้เป็นประการที่หนึ่ง กามฉันทะนิวรณ์ สอง พยาบาทนิวรณ์ คำว่าพยาบาทเนี่ย อดีตก็ทำให้เราพยาบาทได้ ปัจจุบันก็ยิ่งทำให้เราพยาบาทได้ แต่อนาคตนี่เรายังไม่นับจัดลงในข้อนี้ คำว่าพยาบาทเนี่ยถ้าจะแปลตรงๆก็คือความปองร้าย เช่นว่าเรานึกถึงใบหน้าของคนคนหนึ่ง นึกถึงแล้วก็อยากกลับไปเขกหัวสักทีหนึ่ง นะ เพราะว่าเกิดความแค้นใจผูกใจเจ็บ คิดอยากจะแก้แค้นขึ้นมา ตลอดถึงว่าเราไม่พอใจผู้ที่มาปฏิบัติธรรมร่วมกันนี่แหละ บางท่านทั้งหลายเนี่ยปฏิบัติธรรม กระผมอาตมาภาพจะเน้นย้ำเสมอว่าอย่าไปดูคนอื่น ให้ดูตนเอง แต่พอบางท่านเนี่ยเผลอใจ เอาใจไปผูกไว้กับคนอื่น พอเอาใจไปผูกไว้กับคนอื่นแล้ว ก็กลับกลายเป็นว่าไม่ถูกใจ ไม่พอใจ อย่างเช่น ได้ยินเสียง ก็รำคาญ เขาจามก็รำคาญ เขาไอก็รำคาญ ทราบว่าเขาลุกเข้าห้องน้ำหลายครั้งก็ยังรำคาญ แม้กระทั่งว่า เขาทำเสียงเล็กๆน้อยๆรบกวนการเจริญวิปัสสนาของเรา เราก็รู้สึกไม่พอใจ อย่างนี้เป็นต้น มีเคสผู้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่ได้ยินเสียงแม่ครัวล้างถ้วยล้างช้อน เสียงล้างถ้วยล้างช้อนเนี่ยก็ดังขึ้นทุกวัน ความจริงมันดังปกติมันไม่ได้ดังมากกว่านั้นแต่เพราะเราเจริญวิปัสสนากรรมฐานยิ่งจิตเรานิ่งจิตเราสงบละเอียด เสียงเล็กๆน้อยๆมันจะชัดขึ้นมาในจิตของเรา แม่ครัวเขาก็ล้างถ้วยล้างช้อนล้างหม้อไป เราปฏิบัติในศาลา ก็ห่างหลายสิบเมตร แต่เสียงมันเข้าหูก็เกิดความผูกใจเจ็บ ไปอาฆาตแม่ครัวทั้งๆที่ไม่เคยเห็นหน้าทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักนี่แหละ พยาบาทนิวรณ์ เมื่อเกิดพยาบาทนิวรณ์ขึ้นมาในใจเนี่ยบางครั้งเราไม่ใช่เอาเฉพาะแค่ผู้ปฏิบัติด้วยกัน ครูบาอาจารย์เหมือนกัน พระวิปัสสนาจารย์ ผู้สอบอารมณ์ แม้กระทั่งตัวอาตมาเอง ท่านทั้งหลายอาจจะเกิดความไม่พอใจขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเครื่องกั้นความเจริญก้าวหน้า มารที่ไหนไม่ยอมปล่อยให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้เข้าถึงธรรมอย่างแน่นอน ต้องอาศัยนิวรณ์ทั้งหลายเหล่านี้มาเป็นเครื่องกั้น ให้ท่านติดขัดไม่สามารถปฏิบัติให้ก้าวหน้าต่อไปได้ แม้นสุดท้ายท่านทั้งหลายก็ อาจจะไม่พอใจในทุกขเวทนาที่ปรากฏ บางท่านเนี่ยปวดมากปวดทรมานปวดเล็กปวดน้อยกราบสติปัฏฐานบางทีกราบครั้งที่หนึ่งรู้สึกว่ากราบได้กราบครั้งที่สองเริ่มติดขัดกราบครั้งที่สามไม่อยากเอาอะไรเลยก็ไม่กำหนดเลย เกิดความไม่พอใจ พอเกิดความไม่พอใจก็ยังไงหงุดหงิดโกรธง่าย ก็จุดไฟเผารูปนามของตนเอง ให้เกรียมอยู่เป็นนิจดุจดังว่าเรามีอาวุธที่เสียบแทงดวงใจอยู่ให้ปวดร้าวแสนสาหัสอยู่อย่างนั้นนี่คือพยาบาท เวลาอารมณ์ประเภทนี้เกิดขึ้นต้องกำหนดให้ทันด้วย อย่าเอาตัวเราไปเป็นอารมณ์นั้นอย่าเอาจิตเราไปเป็นอารมณ์นั้น กำหนดรู้ให้ทันตามความเป็นจริงแล้วค่อยๆพิจารณา สภาวะธรรมที่เด่นชัด นี้ให้ท่านทั้งหลายระวังพยาบาทนิวรณ์ ประการต่อมาคือถีนมิทธนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์เนี่ย ลึกๆแล้วเนี่ยคือความหดหู่ บางทีเราปฏิบัติพระกรรมฐานไปเนี่ยโอ้ขี้เกียจไม่ขยับเขาเรียกว่าไม่กระฉับกระเฉง หรือมีจิตใจที่ตามอารมณ์ไม่ทัน บางท่านเนี่ยนั่งกำหนด พองหนอยุบหนอ พองหนอยุบหนอ บางทีรู้สึกว่าทำไมมันไม่เห็นพองยุบ บางทีรู้สึกว่า มันไม่สมบูรณ์ เหมือนว่านั่งไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะมันไม่สามารถจับอะไรได้ แต่รากฐานนั้นเนี่ยที่เกิดความสับสนวุ่นวายในการปฏิบัติในข้อถีนมิทธะนี้ พื้นฐานคือสติสัมปชัญญะของเราเนี่ยหย่อนลง ผู้ที่ถูกถีนมิทธะนิวรณ์เข้าครอบงำเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยเป็นทั้งอาการนั่งแล้วก็อาการเดิน บางท่านเนี่ยเดินอยู่ก็หลับได้ซึมได้ง่วงได้หาวได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วหลักๆเนี่ย จะไม่ใช่เป็นง่วงอย่างเดียวนะ คือปฏิบัติไปจะหลงหลงลืมลืมนะอย่างเช่นเดินจงกรมอยู่ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ เผลอแป๊บเดียวอ่ะยังไม่ได้ซ้ายเอาซ้ายย่างหนออีกทีหนึ่งแบบนี้ก็มี หรือนั่งจับพองยุบนะ พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอเอ๊ะเมื่อกี้ยุบหรือพองอ่ะเอาอีกทีหนึ่งแล้วกันยุบหนอแบบนี้เป็นต้น คือเกิดถีนมิทธะเกิดความมึนงงนะ เกิดความมึนงง เขาเรียกว่ายังไง จับต้นชนปลายจับหลังใส่หน้าจับหน้าใส่หลังไม่รู้ว่าอะไรเริ่มต้นอะไรท่ามกลางอะไรสิ้นสุด คือไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นในขณะที่กำหนดแม้กระทั่ง ฟังตัวกระผมอาตมาภาพอยู่ ฟังรู้เรื่องหรือเปล่า ถ้าฟังรู้เรื่องแสดงว่าเรามีพื้นฐานสติสัมปชัญญะที่ค่อนข้างสมบูรณ์ แต่ถ้าฟังและจับต้นชนปลายไม่รู้เรื่องแสดงว่าท่านกำลังถูกถีนมิทธะนิวรณ์เข้าครอบงำให้พิจารณาอย่างนี้ หรือบางท่านเนี่ย ถ้าเปรียบเหมือนคนทางโลกเวลาขับรถไปเนี่ยทำไมเกิดอุบัติเหตุ ก็เพราะว่าไอ้ตัวซึมทั้งหลายเหล่านี้ถีนมิทธะเนี่ยครอบงำ ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ทำให้เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตบ้างเกิดความเดือดร้อนบนท้องถนนบ้าง เพราะต้นเหตุคือถีนมิทธะไม่ใช่เกิดได้เพียงแต่ผู้ปฏิบัติเกิดได้แม้กระทั่งบุคคลทั่วไป ที่ไม่มีสติ ขาดสติ ฉะนั้นถีนมิทธะเนี่ยคือความง่วงเหงาหาวนอนมีโมหะเนี่ยเป็นสมุฏฐาน สมุฏฐานคือหมายถึงอะไรคือเป็นสารตั้งต้นนะเป็นเหตุนั่นเอง โมหะในความหมายคือความหลง ความเพลิน อะไรที่เรารู้สึกว่าเราเพลินเราหลงเนี่ย นั่งแล้วเมอตาลอยแบบเนี้ย กำลังเพลินกำลังหลงด้วยอำนาจของโมหะ ก็ย่อมจะทำลายล้างสติไม่ให้ระลึกรู้เห็นปัจจุบัน เห็นพองยุบก็ไม่ชัด ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอก็ไม่ชัดแม้กระทั่งยืนหนอก็ยังไม่ชัดเขาเรียกว่าเหมือนกับ ฝุ่นนะที่มันขจรไปทั่วทาง ถนน ทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินหรือขับรถต่อไปได้เพราะอะไรเพราะมันมีหมอกลง มันมีฝุ่นมันมีหมอกมันขุ่นมัวตลอดเส้นทางทำให้เราไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ ประการที่4อุทธัจจกุกุจจะนิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจะนิวรณ์เนี่ย ถ้าเอาตรงๆก็คือความร้อนใจ ความร้อนใจที่เรานึกถึงวิบากกรรมหรือว่ากรรมที่เราเคยทำมา คนทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวกระผมอาตมาภาพเอง ตัวท่านทั้งหลายเอง เกิดมาไม่ใช่ว่าจะคิดดีทำดีพูดดีมาแต่เกิด ฉะนั้นบางท่านอาจจะเผลอพลาดพลั้ง ด้วยอำนาจแห่งวิถีชีวิตอำนาจแห่ง จิตในขณะนั้นอาจจะหลงผิดไปพลาดไปอาจจะทำบาปไว้ ที่เราอาจจะคิดว่าตอนนั้นมันไม่บาปแต่พอเรามาปฏิบัติธรรมแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นที่เราทำไปมันบาป ก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราเคยทำชั่วพูดชั่วคิดชั่วนั้นน่ะ เป็นเหตุ ที่ทำให้เราท่านทั้งหลาย ไม่สบายใจในการที่ได้มาปฏิบัติธรรมครั้งนี้ กล่าวคือว่า เราท่านทั้งหลายเนี่ยนึกถึงบาปกรรมที่ตัวเองเนี่ยเคยทำมาแล้ว และนึกถึงว่าบุญเนี่ยเราไม่เคยทำมาก่อนเลยหรือว่าเราทำเพียงเล็กน้อย เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านทั้งหลาย ก็จะเกิดเหตุทำให้เราเนี่ยเกิดความร้อนใจนึกถึงแต่บาปกรรมที่เราเคยทำไว้ แล้วก็เป็นเหตุให้เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญใจ บางท่านทำไมถึง มีแต่เรื่อง อึดอัดอยู่ในใจทำไมบางท่านถึงมีแต่เรื่องที่อยากจะพูดอยากจะกล่าวออกมา เนื่องจากว่าฝังใจ มีเรื่องที่ฝังใจซึ่งเรื่องที่ฝังใจนั้นเราไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องบาปหรือเรื่องดีนะ บางครั้งมันเป็นเรื่องที่มันสะกิดอยู่ในใจว่า ทำไมเราทำไม่ได้ ทำไมเรายังทำไม่สำเร็จอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นเหตุ แห่งการที่ทำให้เราร้อนใจได้เหมือนกัน ทั้งเรื่องที่เป็นบาปกรรมทั้งเรื่องที่มันเป็นเหตุเป็นผล ที่ทำให้เราร้อนใจ ล้วนจัดลงในอุทธัจจกุกุจจะทั้งสิ้น หากว่าเรามี อุทธัจจกุกุจจะนิวรณ์เนี่ยครอบงำจิตใจของเราอยู่ เมื่อใด เมื่อนั้นเนี่ยแม้ว่าเราจะฟังธรรม สาธยายธรรมหรือว่าจะปฏิบัติธรรมก็ตาม เราก็ไม่สามารถที่จะบรรลุสามัญญผลตามที่ต้องการได้ สามัญญผลคือผลที่พึงจะได้โดยปกติธรรมชาติอย่างเช่นเราฟังธรรมเนี่ยเราปรารถนาที่จะได้ความรู้ได้ปัญญาแต่สมมุติว่าเราเกิดความกังวล เกิดความร้อนใจ มันคิดฟุ้งซ่านคิดไม่ตกคิดอยู่ในหัว ถ้าปล่อยให้คิดเยอะขนาดนี้แสดงว่าท่านทั้งหลายไม่ได้กำหนดเลย เมื่อมีความคิดฟุ้งซ่านเข้ามาเนี่ยท่านต้องกำหนดคิดหนอคิดหนอหรือแม้กระทั่งฟุ้งซ่านหนอฟุ้งซ่านหนอ บางทีท่านไม่ต้องไปสนใจเลยนะว่าเรื่องที่มันคิดเรื่องที่มันฟุ้งซ่านเนี่ยเป็นเรื่องอะไร ถ้ารู้ว่ามันฟุ้งซ่านรู้ว่ามันคิด รู้แน่ละมันจะทำให้ใจของเราเนี่ยภาวะพะวง ร้อนใจก็ให้กำหนดตามความเป็นจริง คิดหนอฟุ้งหนอร้อนใจหนอโดยที่ไม่ต้องไปแต่งไปเสริมไปเป็นตัวความคิดความฟุ้งซ่านที่มันปรากฏในจิตของเรา ท่านทั้งหลายก็จะดับ อุทธัจจกุกุจจะที่ปรากฏนี้ได้ เมื่อถ้าท่านดับได้ใจของท่านก็จะเบิกบาน เพราะเหตุเดิม ตัวอุทธัจจกุกุจจะนี้เนี่ยเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็จะเป็นเหตุทำให้ท่านทั้งหลายเนี่ยเกิดความฟุ้งซ่านยิ่งยิ่งขึ้นไป รำคาญยิ่งยิ่งขึ้นไป ซัดสายไปตามอารมณ์ต่างๆ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยท่านทั้งหลาย ปฏิบัติอย่างไรก็จะอยู่ที่เดิมไม่ก้าวหน้า แต่ถ้าเกิดว่าท่านสามารถกำหนดดับลงไปได้ ท่านก็จะได้มีกำลังใจแล้วก็ปฏิบัติต่อไปได้ เรียกว่ากำจัดนิวรณ์ในข้อนี้ได้ ประการที่5เรียกว่าวิจิกิจฉานิวรณ์ข้อนี้เราอาจจะเคยได้ยินกันดีเหมือนที่เราท่านทั้งหลายได้ประกาศพระปริตร เป็นหนึ่ง ในสังโยชน์ ที่พระอริยบุคคลชั้นต้นพึงจะละให้ได้ วิจิกิจฉาเนี่ยความลังเลสงสัย สงสัยเรื่องอะไร สงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหม ใครเป็นคนไปเห็นพระพุทธเจ้า นรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่า ใครเป็นคนไปเห็นนรกสวรรค์ ตายแล้ว ต้องเกิดจริงไหม หรือตายแล้วไปสวรรค์เลย เกิดความสงสัยสลับไปสลับมา ไม่มีความเชื่อมั่น ไม่มีความมั่นใจในพระสัทธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะกรรมสกตา ไม่เชื่อในเหตุผลของกรรม เมื่อไม่เชื่อในเหตุผลของกรรมแล้ว ก็เกิดความลังเลสงสัยว่าทำแบบนี้มันเป็นบุญหรือเป็นบาป ทำบุญจะได้บุญจริงหรือเปล่า ทำบาปมันจะได้บาปจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าท่านทั้งหลายเกิดความสงสัยในสิ่งต่างๆเหล่านี้ เวลาที่ท่านปฏิบัติเนี่ย นั่งกำหนดไป บางทีเห็นนิมิตนะ เห็นแม่น้ำ เห็นป่าไม้ เห็นภูเขาลำธารสถานที่ต่างๆ เห็นพระพุทธรูป เห็นเจดีย์ เห็นหน้าบิดามารดา ก็เกิดความสงสัยขึ้นมา ว่านี่อะไรกัน เราเรียกว่าวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วเราไม่กำหนด แล้วเราไปดูมัน เป็นมันท่านทั้งหลาย เราก็จะเกิดความลังเลสงสัยว่าไอ้นี่มันของจริงหรือของปลอม เราไม่ได้มีหน้าที่รู้ว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอมเรามีหน้าที่กำหนดรู้สภาวะที่ปรากฏการมีนิวรณ์ในข้อนี้เนี่ยก็จะทำให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยปฏิบัติไม่ได้ผล ฉะนั้นวิจิกิจฉาเนี่ยจึงเป็นตัวปิดกั้น ไม่ให้วิปัสสนาญาณของเราเนี่ยเกิดขึ้นเจริญขึ้นได้ มีความกังขาสงสัยอยู่ในใจเสมอว่า รูปนามนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง สมาธินี่เป็นอย่างไรสมาบัติเป็นอย่างไรมรรคผลนิพพานเนี่ยเป็นอย่างไรมีอยู่จริงหรือไม่ เขาเปรียบเหมือนอะไร นะเปรียบเหมือนชายคนหนึ่ง เดินไปถึงทางสองแพร่ง ไม่เดินสักทีนั่งอยู่ตรงหน้าทางนั่นแหละ แล้วก็ รำพีรำพันว่า ทางไหนเนาะเป็นทางออก ทางออกอยู่ไหนเนาะ นั่งแล้วก็ คิดอยู่นั่นแหละไม่ตัดสินใจไม่เลือกเดินสักทางหนึ่งสักทีก็เกิดความลังเลสงสัยก็หาทางออกไม่ได้สักที แต่เราท่านทั้งหลายมาปฏิบัติอย่างนี้นะ ก็เรียกว่าได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการเจริญอริยมรรคต่อเนื่อง ตามหลักของการเจริญวิปัสสนาภาวนาตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตร ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาอย่างลึกซึ้ง ลึกซึ้งอย่างเข้าถึงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรามานั่งปฏิบัติอยู่ที่นี่ล้วนอาศัยบุญเก่า ซึ่งบุญเก่าเป็นเหตุทำให้เราได้มาต่อบุญใหม่ เรามีของเดิมเราจึงได้มาสร้างสืบต่อโดยเฉพาะในดินแดน พุทธภูมิแห่งนี้ ฉะนั้นท่านทั้งหลาย หากประสบกับนิวรธรรม5ประการที่กล่าวมานี้เนี่ย ก็ให้ท่านพิจารณาเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่กีดกั้น กระแสจิตของเราท่านทั้งหลายไม่ให้บรรลุสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพานหรือว่ากั้นสมาธิสมาบัติมรรคผลนิพพานของเราไว้ ไม่ได้ทำให้เราเนี่ยได้เข้าถึงธรรมอันควรที่เราจะเข้าถึง ดังนั้นนิวรธรรมทั้งหลายนี้จึงเป็นภัยอันใหญ่ เรียกว่าเป็นมหันตภัย ที่จะขัดขวางหรือกีดกั้น ไม่ให้เราเนี่ยได้บรรลุผลในการปฏิเวธธรรมหรือว่านำผลจากการปฏิบัติได้มาใช้สอยให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน ถ้าเกิดว่านิวรธรรม5ประการนี้เกิดขึ้นแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจ กำหนดตัดละทันทีอย่างเช่น ฟุ้งซ่านก็ฟุ้งซ่านหนอฟุ้งซ่านหนอคิดก็คิดหนอคิดหนอ แม้กระทั่งว่าเกิดความพยาบาทในใจลึกๆก็ให้กำหนดรู้โกรธหนอพยาบาทหนอแค้นหนอรำคาญหนอเป็นต้น หรือแม้กระทั่งท่านง่วง ท่านซึมท่านก็กำหนดตรงตัวว่าง่วงหนอซึมหนอ ไม่สดชื่นหนอเป็นต้น หรือหากว่ามีเรื่องอันเป็นวิบากขวางกั้น ท่านก็ให้กำหนดตามความเป็นจริงว่าปัจจุบันนี้เรามาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน มาเจริญอริยมรรคมีองค์8ปัจจุบันนี้ คือเส้นทางที่เราเลือกเดินแล้ว อดีตไม่มีผลในปัจจุบัน เรากำลังจะสร้างอนาคตด้วยปัจจุบันนี้ ก็ให้กำหนด เสริมสร้างกำลังใจ พยายามรักษาอินทรีย์ทั้งห้าให้สมดุลยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจ แล้วก็ให้ปฏิบัติอย่างเต็มที่ในระยะเวลาที่มีอยู่ ในระยะเวลาที่ยังเหลืออยู่ ร่างกายของเรายังแข็งแรง สมาธิของเราสามารถตั้งมั่นได้ การที่เราได้มาอยู่อย่างนี้ มาปฏิบัติอย่างนี้ กล่าวง่ายๆว่าเรามาปฏิบัติในเส้นทางที่ถูกต้อง อยู่ในเส้นทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรับรองว่าเป็นเอกายนมรรค ทางอันเอกเพื่อดับซึ่งทุกข์และโทมนัส ตอนนี้ท่านทั้งหลายมาปฏิบัติถูกอย่างเดียว ไม่ได้มาลองผิดลองถูกนะ มาปฏิบัติถูกอย่างเดียว ฉะนั้นก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัติ ใช้เวลาให้คุ้มค่า และสนใจใส่ใจในการกำหนดเรื่องของตนเอง อย่าสนใจบุคคลอื่น แม้กระทั่งพระวิปัสสนาจารย์ หรือคนภายนอก อย่าใส่ใจ อย่าสนใจ ใส่ใจจิตตนเอง สนใจจิตตนเอง ว่าวันนี้กำหนดได้แล้วกี่หนอ มี1วินาทีไหมที่เราไม่ได้กำหนด นี้เป็นกำลังใจให้แก่ท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลาย ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน คุณพระธรรมคำสั่งสอนคุณพระอริยสงฆ์สาวก ขออำนวยให้ทุกท่านเจริญไปด้วยศีลสมาธิและปัญญา มีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจธรรม เห็นแจ้งรู้แจ้งในอริยสัจสี่ อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสแสดงไว้โดยชอบ ไว้โดยดีแล้ว และถึงฝั่งอันเกษมคือพระนิพพานเป็นเบื้องหน้า ตามอินทรีย์ของตนของตนทุกท่านเทอญ ขออำนวยพร